ปาดที่โถ คนขึ้นมาหลายแต่บาดนี้ไอ้สบู่สิรอดบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยบาดนี้นั่นนั่นหัวกระต้งกระไตโอ้ยตายกูบาดนี้เซ็ตบ่พี่น้องไอ้สบู่รอดบ่ล่ะโอ้ยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกับไอ้สบู่ด้วยพี่น้องเด้อเอ้ยเดี๋ยวหาลบซะก่อนเดี๋ยวหมูสิมาสุบเดี๋ยวหาเดี๋ยวฝากใจเย็นๆเด้อโอ้ยตายกูตายบาดอยู่ผู้เดียวหมูก็นะมาสุบอีหลีโอ้ยหัวข้าบกงโกกิเลยบาดนี้โอ้มาเจอหัวข้าบริษัทไอ้สบู่ก็เรียบร้อยคือกันพี่น้องว้า เรียบร้อยว่ะโอ้ยหมู่เฮาไปตั้งใดก็บ่ฮู้กันปล่อยไอ้อยู่ผู้เดียวว่ะนะพี่น้องเอ้ยโอ้ยตายบาดนี้เอ้ยกินเห็ดกินหอนซะก่อนบาดนี้โอ้เห็ดยังมันยอกใหญ่ตายเมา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 ยังไอ้สบู่เมาเห็ดบ่ล่ะบ่เมาลูกปืนแล้วบ่เห็นว่าเขาเจ้ายิงใส่น่ะแต่ก็บ่ฮู้ว่าเขาอยู่ทางใดแล้วพี่น้องอยู่ใส่เด้บาดนี้ใส่สูอยู่ใส่ แนมซอยกันเนี่ยมันอยู่ทางใดแล้วไอ้สบู่ก็เริ่มงงคือกันนะว่าอยู่ทางใดเนาะหาเอ้ยย่อซ้ายย่อขวาก็หาบ่เห็นอยู่ทางใดเนาะ เอาละทุน้อยใส่เด้บาดนี่โอ้ยเดี๋ยวมันงงตายเดี๋ยวมันงงตาแต่ เอาโก้ยห้าขวบเอ้ยมันอยู่ใส่น้องเหลือใจเด้เหลือใจเด้น้องพี่เนาะ ไอ้เห็นมาแล้วสาวแคลรี่เห็นแล้วเห็นแล้วสาวแคลรี่ใส่ชุดสีเหลืองมาสั่นว่ามัน ไหนนั่นนั่นนั่นเหลือใจยิ่งเพิ่มอีกบาทโอ้ยมันเหลือใจแห้งมาเอารถมาอีกบาทรถมาขับรถขับลากได้จังไหนขับรถได้จังไหนนั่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 นโอ้ยเห็นบ่ไอ้สบู่แลดย่างเดี๋ยวจะขับรถได้จังไหนว่าปัดโบไอ้สบู่เหลือใจหลายตกรถไปเรื่อยว่าสั่นแน่ เก็บของสกอนบาทเฮากระไดนี่โอ้ยรอไต่เถอะเนาะแฮ่ย่อหน้าเข้ามากันเนี่ยมึงหน้าเจ้าของกันมารอไต่แต่ว่าที่นึงก็ต้องมานะคะรอได้สี่ว่าสั่นว้ายความรอบอกเกี่ยวได้ฝีมือล้วนๆชนะสบู่ว่าสั่น เอาจังหวะนี้ก็ดาวไปที่เรียบร้อยโอ้ยเกมนี้ก็แบบว่าขอไล่ล่าหาคิวอย่างเดียวเลยเสียงว่าบ่ต้องเว้าหลายเรื่องพึบพำทำเพลงห้ากระจายห้ากระจางห้ายาวๆไปเลยพี่น้องเกมนี้น่าสิยาวอยู่ประมาณ5-6 นาทีพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักคลิปยาวๆบัดนี้ก็คอมเมนต์บอกไอ้สบู่นำกันแล้วกันนะพี่น้องเด้อหรือว่าเห็นคลิปสั้นๆแบบ1นาที2นาที3นาทีหรือว่า5-6นาทีก็คอมเมนต์บอกไอ้สบู่กันแล้วกันนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไอ้สบู่จัดการให้ตามคำขอกันแล้วกันนะพี่น้อง อย่าลืมเด้อกดไลค์เป็นกำลังใจกับไอ้สบู่พี่น้องเอ้ยจากนั้นก็กดแชร์ไอ้สบู่พร้อมพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้องเนาะช่วงนี้ยอดไลค์ยอดแชร์ไอ้สบู่ก็ตกกลับมาใหม่พี่น้องจะได้ก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเด้อพี่น้องเด้ออ้าวว้าวปานนี้ก็ยังบ่พากันกดให้อยู่บ่เนาะเนาะเนาะเหลือใจเด้เอาไป พี่น้องเมื่อกี้มีคนอยู่ทั้งเขาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาขอดักหนามันสักก่อนเดี๋ยวคุณขอดักหนามันจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้มันอยู่เทิงเขานะเขาเห็นนานแม่นลีนานเยอะมากเลยพี่น้องไอ้นานแม่นบ่นั่นห่านเห็นบ่เห็นบ่ไอ้สมมุตินะก็มีเราก็รู้ลากหัวหามบ่ถือขึ้นเทิงฟ้าเลยว่าสั่นไป เนาะ เอาหมอจะเข้าวงก็เข้าบ่ได้ว่าจะเอาเอาใส่มันหลายทางตายเอามาอีกโอ้โห หาขวบเช็ดบานด้วยว่าจะมาดักหน้าบาปแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ไอ้สบู่กันไหนพอเขาดักขึ้นแล้วบานเช็ดไอ้สบู่เขาวงได้จากในบาดนี้ เอาล่ะพี่น้องโอ้ยพันยาซะก่อนมันดักวงไอ้สายบูว่าเหลือใจเด้หาขวบเงยเนาะ เอาละพันยาซะก่อนบาดนี้โอ้ยฝากคนไลค์เป็นกำลังใจกับไอ้สบู่พี่น้องเอ้ยผู้ที่รอดหรือบ่รอดมันดึงหัวนั่นดึงหัวลากขึ้นหัวขึ้นทั้งฟ้าคือเก่า ดีแต่มีหมูมานำพี่น้องมันก็เลยซอยบรรเทาทุกข์ให้ไอ้สบู่นะไอ้สบู่ก็เลยบ่ตายดอกเพราะว่ามีหมูมานำมันนะเพราะว่ามันซอยสองหนึ่งมันก็ต้องดีกว่ากันนะพี่น้องเนาะ นั่นละ เอาละขอเขาวงสะก่อนเฮาบาดกาไดนะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวขออับกงอับกอจักหน่อยพี่น้องไปหลังจากที่เราอับกงอับกอแล้วบาทนี้เขาก็จะมาซองคนในทั้งอูเรือเนาะพี่น้องเนาะหน้าทั้งหน้าก็มีคนใส่กันพี่น้องลากขึ้นหัวอีกไอ้สบู่กระไดเรียบร้อยเป็นไดเป็นไดโอ้โหเก่าคิวเป็นที่เรียบร้อยในสายเบิงมูทั้งหนาบ่มีคนจังหวะนี่หอดอูเรือไปได้ทีเรียบร้อยพี่น้องจังหวะนี่เนาะ เอาละมาหอดอูลงอูเรือละบาดนี้คือเว้นเฮือจากลำละไอ้สบู่สันคือว่าอูเฮืออูห้าก็บ่ฮู้คือกันไอ้สบู่กับเขาพาเอิญก็ไอ้สบู่ก็เอิญคือกันนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถามว่าเฮือมีบ่บ่มีพี่น้องมีแต่ตู้คอนเทนเนอร์แบบว่าส่งของต่างประเทศพี่น้องเนาะแน่อย่างไอ้สบู่ก็เริ่มมั่วแล้วจังหวะนี้ จริงๆไอ้สบู่ยังอยู่ในวงในเว้งอยู่แต่ว่าไอ้สบู่มันโหดเกินนะขึ้นไปซาดเริ่มใจโหดพี่น้องเนาะ แบบว่าจะไปโซ่สเต็ปเซิงตึงเลยว่าสั่น เหลือใจว่าสั่นบ่ต้องถาวงถาเว้งก็คือมาสาดเลยตามเอาหัวตายเอา เฮ้ย อีหยังโอ้ยิ่งผ่านบักโดบ่วะป้าบ่ว่ายิ่งผ่านบักโดโอ้บ่แม่นดาววงพี่น้องโอ้ยไอ้สบู่ห้าว่าสิโซ่โหดจักหน่อยมาผู้เจอผู้สาวเฮ็ดบาดเดียวขาอ่อนเลยไอ้สบู่กระไดโอ้ยซุปไอ้สบู่ได้จะเกิดว่าจัด เอาละหลังเกิดมาไม่บาทนี่ผู้สาวเฮ็ดไอ้สบู่กระโดดมาแล้วบาทมาจังหวะนี้ละสามคนสุดท้ายโหแสดงว่าเหลือผู้เดียวพี่น้องอันผู้สาวคนนั้นน่ะเบิ่งไอ้สบู่สิบายจากบาทนะมันเป็นหยังมันกล้าเฮ็ดไอ้สบู่จักซี ไอ้สบู่ขอบายมันจักบาทพี่น้องในสายอยู่สาย ออกมาเนี่ยเบ้ย เอาละพี่น้องเอ้ยโอ้ยคาราเบิ่งแล้วสอบใจปุ่มไหลปุ่มแซ่อยู่ข้างกดให้ไอ้สบู่นำแล้วก็ได้กันนะพี่น้องเนาะนี่นะสาวเคลีนั่งจอบไปอยู่นี่MP0 บ่แม่นของเขาเนาะของเรา UMP ลากขึ้นหัวโอ้เกือบแม่นบ่ถือกับแม่นบ่